Summer after high school when we first met, we'd make out in your Mustang to radio.
ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมผมง่วงนอนนะครับ หลังจากที่ part ที่สามที่เราลงคลิปไป หลังจากนั้นก็เกิดตัวเกมอัปเดตนะครับ อัปเดต เครื่องเครื่องยนต์ไอน้ำขึ้นมานะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเอามาใส่เนี่ย เยอะแยะเลย เฮ้ยถังถังถังขอถังกัน อืม แล้ววันนี้ผมว่าผม จะไปบนเกาะ เกาะไอเนี่ย ที่เก็บเศษวัสดุเนี่ย ผมจะไปเพื่อ จะไปดูที่นั่น เอ่อที่แบบมันมีสารเคมีเคลือบไว้อยู่เห็นป่ะ ตรงนั้นแหละ ผมจะไปดู ดูดีเขาแบบอัปเดตใหม่ ภาพนู่นนี่นั่นคือดูดีขึ้นเยอะเลย โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ ไม่ไม่เก็บดีกว่าผม ไม่เก็บหรอก ขอเก็บก่อนของมันเยอะ อืม ขอเก็บของก่อนนะครับ อืม ขอเก็บของก่อน เอิมผมจะทำเสื้อ เสื้อนั้นมันใช้เท่าไหร่อ่ะ มีสองอัน มันมีสองอัน อืม เสื้อรองเท้าหมวกนี่ กระเป๋า ว้าวมีกระเป๋ามาให้ทำเลย อืมผมทำรองเท้าได้ ได้ เหลือหมวกอะขาดเชือกสองสองเส้น ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ สวย ใส่ยังเสื้อโอเคใส่เสื้อละเหลือหมวกเดี๋ยว เราต้องรอดูหมวกกันก่อนนะครับ อาหาร อ๋อหิวเลือดด้วย เฮ้ย อ๋อเมื่อกี้มันยังไม่เด้ง โอเคโอเค เก็บก่อน ทำการปลูกก่อนครับ เก็บของก่อน เดี๋ยวผมรอเชือกอีกสองอัน ผมจะทำหมวกแล้วผมก็จะขึ้น อุ้ยกระตุก ขอโทษนะครับ อันนี้หาน็อตหาเศษเหล็ก อุ้ยเยอะแยะเลย เศษเหล็กที่จะหาได้นี่คือแบบ หายากจริงๆ ก็โดนเสียงรบกวนนะครับ อืม เฮ้ย ไปปาล์มไปปาล์ม ตอนนี้เราก็ต้องการนะครับ อืม เดี๋ยวนะ เราขาดอะไร ขวานดิ ขวาน ขวานนี่ขาดไม่ได้ ขาดเชือก ขอทำเชือกเพิ่ม ผมได้แค่สิบอัน หาของ รู้สึกว่าน้ำมันลดเร็วกว่าเดิมป่ะ หลอดน้ำ น่าจะลดไวกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ถัง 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 ขอเส้นเหล็กหน่อยครับ ขอเหล็กหน่อย ได้ใบปาล์ม แล้วก็มัน แล้วก็พลาสติก โอ้โห ไม่ได้เหล็กเลยอะ หายากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ว้าป้ามาดี ป้าป้ามาดี มาดี เฮ้ย ถัง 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 เอาถังก่อน จุ๊บ ไม้ ได้เหล็กป่ะ โอ้โห ไม่ได้เหล็กเลยครับ จนจริงๆ แครอท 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 เก็บ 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 ปาล์มกับไม้ ปาล์มไม่นี่ อืม กินมะพร้าวดีกว่า ลาไว้นี่ โอเค ปั๊บเข้าให้ ใบปาล์มอีกแล้วครับ ใบปาล์มนี่เราต้องแบบต้องการสุดๆเหมือนกันนะเนี่ย ผลิตไป ผมขอพับขวานก่อนแล้วกัน เดี๋ยวบอกไว้ทีหลัง กินน้ำ กินน้ำ อืม อันนี้มันเอาไว้ขุดดินนะ เอ้ย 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 ไอ้นายใจเย็น ไอ้นายใจเย็น โอ้โหย โห พาร์ทที่แล้วมันไม่เห็นโหดขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห ยังโหด เก็บ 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 ลงไปหมดครับ อืมแครอทช่วยพลังงานสามนี่เราค่อยแบบ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ต้องการนี่เหมือนกัน พลาสติก ระหว่างที่เรารอเชือกเพื่อสร้างหมวกนะ อะไรกันหนึ่ง อืมพลาสติกมาเนี่ย เก็บของครับ เดี๋ยวน้ำไปปั๊มเราเหลือเท่าไหร่ สิบแปดหรอเฮ้ย จะหมดแล้วเหรอเนี่ย เด็กมานี่ อันนี้ผมว่าเป็นช่องเก็บอาหารดีกว่า เก็บอาหาร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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  สวย อันนี้เป็นพวกเศษเหล็ก กับพวกยางอาหารมานี่ มันเล็ด อันนี้ก็อาหาร โอเค เอาอาหารมาเก็บครับ เก็บเป็นช่องเป็นช่องเราจะหาแบบง่ายๆเอ้ยพลาสติกสอง โอ้โหมันไม่รวบสองมาให้ เดี๋ยวก่อนครับ ไม้มาเยอะ เหล็กเต็ม ผมต้องสร้างกล่องเพิ่มอีกกล่องหนึ่งนะเนี่ย อะไรอ่ะ ไอ้กองน้ำเหรอเดี๋ยวไม่เอาเรา <laughs> ขาดเหล็กอันเดียว เก็บไม้ก่อน เก็บไม้เก็บไม้ เราจะขึ้นฝั่งอยู่เราก็เก็บไปก่อนนะครับเก็บร้อยเชือกครับ เชือกมันจะทำเสร็จละอีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอต่อไปให้ใบปาล์ม เก็บมาเก็บมา แต่เราค่อยมาต่อเรือกันใหม่อีกรอบครับ ไอ้ผมก็มาซื้อ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ไหนก็ยังไม่ได้เอาไปครับฝากไว้ตรงนี้แหละ เชือกโอเคได้ละเชือก เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นถังไม่ใช่นึกว่าถังครับ โอเค เป็นไปได้ผมอยากได้ขวานอีกด้ามมากเลย ไม่เป็นไรครับ ไปกันดีกว่า ขึ้นฝั่งครับ เราจะไปดูกันว่าตรงเคมีนั่นมีอะไรบ้างครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาปะเนี่ย เฮ้ย มันลืม ไปไงวะ โอ้โห ไปไม่ถึงไหนแล้วครับ จะตายแล้ว โอ้โห นะไม่ปาล์มนะ รอก่อนนะไม่ปาล์ม มันใช้เท่าไหร่นะในการสร้าง นี่ใช้สอง อืม ขออนุญาตสักครู่ครับผม หิวไปหนึ่งสเต็ป มีผีปะโอ้มี เรา โอ้ยปูอีแก ผมน่าจะทำมาสักหน่อย ก่อนออกมา โอ้ ไม่เอาดีกว่า ผม ขอไปปาล์มแป๊บนึง ผมไปอย่างนี้ผมไม่ไหวแน่นอนเลย ขออีกสักต้นแล้วกันครับ เอ้ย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  เอ้ยผี ต้นนี้ก็ได้วะ ฟันสามที มันอัปเดตใหม่มันบอกมาเลยว่าต้องฟันกี่ทีกี่ครั้งกี่ครั้งมันจะถึงจะนี่ อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเยอะ รถเยอะอยู่นะ โอ้โหย แปด อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยจะแตกปะเนี่ย อือหือขอรูดของแป๊บนึงครับ ไม่มีอะไรครับ ไฟปาล์มครับไอ้ใช้หีบ ไม่ได้เอา ไอ้นั้นมา โอ้โหเสียดายมาก โอ้ย โอ้โห ก็ไม่มีอะไรนี่ <laughs> เอ้ยเฮ้ยของคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้มได้อยู่ ที่ยังคุ้มคุ้ม เฮ้ยคุ้มอยู่ ไม่ใช่มาแล้วไม่คุ้ม กล่องนี้มันน่าสนใจอ่ะ แต่ว่ามันเปิดได้ป่ะ ไม่ได้เอามาด้วย โอ้ เสียดาย ฉลาม อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ ขึ้นไงล่ะทีเนี้ย วายอ้อมอีก มันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ยอุ้ย หาทางขึ้นไม่เจอ โอ้ย โอ้โห แล้วแบบ ที่ได้อยู่นี่ว่า ได้อยู่นะ เราจะกลับไปเอาถังเมื่อกี้นะครับ มันน่าสนใจ ไอ้ลาม ใจเย็น อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ ขอของก่อน สวยได้เหล็กด้วย เหมือนจะเห็นถังอยู่ข้างหน้านี่แหละ ขอหาดูก่อนแล้วกันครับ ปูปล่อยไปครับ อืม ไปทางนี้ไปทางนี้ จะได้พลาสติกมาเก็บไปหน่อยนึงครับ ขึ้นไม่ได้ด้วย โอ้โห แต่ว่าแถวๆนี้น่า แถวๆนี้น่าจะมีปูหน้า นั่นไง แมงกะพรุนด้วย มีปลาด้วย อุ๊ย อุ๊ย ฉลามกลายพันธุ์ มาดิ พร้อมบวก มาดิ มาดิครับ อือหือ เวลอัพด้วย เป็นเวลสิบสาม เดี๋ยวขอขอ ขอใบปาล์มแป๊บหนึ่ง จะตาย โอ้โห ไม่ใช่ โอเคใช่ อันนี้มีปลา ของเต็ม อ๋อ โอเคครับ ของเต็ม เอ้ย จะ เอ้ย อ๋อ มันโดนแมงกะพรุนต่อย สวยครับ อืม อืม มาต่อยอีกสอง อีกสอง อีกสองไม่ดี แต่มันฮิวเลือดตัวเองได้อะ อืม ไม้เชือกตะปู ตะปูผมอะได้แล้ว ได้ครบสองแล้ว แต่ว่าจะขาดเชือก ไม้เดี๋ยวกลับไปเอามาทำนี้ได้ อันนี้อะไรอะ ปลาตัวนี้ได้สอง ไอ้นี้ได้ครบแล้ว อันนี้ได้หนึ่งตัว เชือกตะปู โอ้โห แบบเยอะมาก ตอนนี้ผมอยากได้กล่องอะ อืม ไปแล้ว ไอ้เจ๊บ โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ยแรง โอ้ยแรง โอ้โห โอ้ยโหด โหดเกิน โอ้ย ล้อเล่นไม่ได้ ล้อเล่นไม่ได้ อุ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้อเล่นไม่ได้ล้อเล่นไม่ได้เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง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 ตามอ่ะอย่าเพิ่งตามอ่ะอย่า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 โอ้โหไหวน้ำตามมาด้วย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอุ้ยติดพิษติดพิษ อุ้ยอุ้ย กลับคอนกลับคอนไปเอายาก่อน อุ้ยรถหวบรถหวบกลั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 บ อุ้ย หยอกเล่นกับเขาไม่ได้จริงๆครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยรอดรอดรอด โอ้ยเกือบเกือบ เกือบนอนอุ้ยขอโทษครับกดผิด เกือบไปแล้ว อืม เกือบม่องเท่งแล้วไหมล่ะ โอ้ยช้าไป บางทีอะนะ ผมต้อง ต้องการเชือกมากกว่านี้แต่ว่าต้นปาล์มแบบ ไม่พอมากอะ มาได้สอง ไม้ อีกนิดหน่อย พลาสติก อืมเหล็กไว้ไหนวะ นี่ เหล็กนี่นี่ เชือกไว้นี่แหละ ผมตกปลาเพิ่มก่อนครับ โอเค อืมรอปลากินเบ็ดครับโอเคได้แล้ว ผมต้องการปลาตัวไหนนะ ปลานี้สองใช่ป่ะ เอ้ยครบแล้วนี่ มันใช้เท่าไหร่อ่ะ ใช้ปลานั้นห้าสองอันเป็นสิบใช้นี้อีกสองเป็นสี่โอเค ไปครับ เราจะไปล่อฉลามซอมบี้กัน เดี๋ยวครับ ถ้าเกิด part นี้ไม่ทันก็ ขออภัยครับเตรียมของ part นี้ไว้ครับจัดการ part หน้าก็ได้นะครับ คงไม่ว่าอะไรผมหรอกหรอกนะ <laughs> โอเคตกปลาไว้ตกปลาไว้ อืม ไม่ได้ปลาแซลมอน เปื่อยพอง โอ้โห ขนาดใส่เสื้อผ้าเนี่ย ยังปอดยังยังเปื่อยพอง นึกว่าโยนเบ็ดไปแล้ว เบ็ดผมจะพังแล้วครับ โอ้โห ได้กับปลาเนี่ย โอเค เบ็ดพัง อืม ผมดูก่อน อีกสองเกาะสุดท้ายนี่จะแบบโหดสุดๆเลย เป็นรูปหัวกะโหลกก็มีเกาะที่ปิดไว้ อีกสองสามเกาะ อุ้ย เกาะโหด เกาะโหด เดี๋ยวผมต้อง ต่อเรือผมเพิ่มอีกสักหน่อยนะ แต่ขอเป็น part หน้าแล้ว part หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยว part หน้าผมหาคงหาของมาไว้แล้วกัน ผมจะเล่นนอกรอบให้ จะได้แบบต่อเรือกันรัวๆเลย แล้วก็จะสร้างกล่องแบบเยอะๆไว้ ผมเอาของเก็บก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปลา ปลาตัวนี้ได้ครบแล้ว ปลาซาดิน กับปลา แมทฮอลเลน อ่านถูกหรือเปล่าก็อ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับ จวบจวบอือหือ ไฟปลาผมเริ่มหมดอีกแล้ว อัปเดตอัปเกรดใช้อะไรบ้าง ไอ้เป็นหนังของหนังสัตว์ที่ยังไม่ได้ ฟอก หนังสัตว์เหรอ แล้วผมจะไปเอามาจากไหนอะ จากเกาะ เกาะต่อไปเหรอ เกาะพวกนี้เหรอ เกาะแร่เหล็ก ซากปรักหักพังของวัด วัตถุ แมงกะพรุน เฮาโครงกระดูก โรงแรมด้วย โรงโรงแรม หาด โรงแรมชายหาดเปลือกหอย part หน้า ผม ต่อแพเสร็จพาไปหาไปเกาะพวกนี้ดีกว่า น่าสนใจครับ ผมรอของสร้างเสร็จอีกเยอะแยะเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้กล่องแล้วนี่ ทำกล่องก่อน โอเค เราได้กล่องมาแล้วหนึ่งกล่อง เลื่อย โอเค ลงเลื่อย เราได้มาอีกหนึ่งโรงครับ ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันอันนี้กัน นี่ อันเนี้ย ลูกศรพวก แผ่นกระดาน อืม ต้องไปค้นหาเหรอ ปลานี้ปลาอะไรอ่ะ ปรุงแล้วสาม อ๋อ สามตัวเลยเหรอ ผมได้แค่สองอ่ะ ตกยากอยู่นะ ผมขอผลิต เจ้าไม้นี่ก่อน สักห้า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหน เดี๋ยวดิ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไอ้นาย โอ้โห โอ้โห ใช้ซ่อมไม่ได้ โอ้โห ขาดไม้ โถ่เอ้ย ขาดไม้หรือเชือก หรือพลาสติก ขาดอะไรนะ นี่ถัง ความทนทาน โครงสร้าง เออ มีแต่รื้อแล้วก็สร้างใหม่ ถึงจะได้ โอ้โห เมื่อกี้ผมเห็นถังนั่นไง จวบก็ อืม ได้เหล็กด้วย ผมของของเก็บก่อน เอาไม้พลาสติกไปพวกนี้ไว้นี่ เปลี่ยนที่ก่อน ไว้ก่อน โอเคครับผมมันก็ขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบอย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจผมด้วยครับ บ๊ายบาย